สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ซัดกันนัว เสี่ยหนูอนุทินออกโรงเอง อัดมาดามเดียร์ ข้อมูลตัดแปะไม่ทำการบ้าน เห็นไมค์แล้ววิ่งใส่ ที่รัฐสภา นายศุภชัยใจสมุทร สสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย พร้อมด้วยนายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข ร่วมแถลงชี้แจงถึงกรณีที่นางสาววทันยา วงษ์โอภาสี สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ อภิปรายในสภาถึงกระทรวงสาธารณสุขไม่วางแผนการทำงาน ใช้งบล่าช้า และเร่งใช้เงินหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ลุกลามบานปลาย นายศุภชัยกล่าวว่า ยืนยันว่าข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น การอภิปรายดังกล่าวทำให้กระทรวงสาธารณสุขได้รับผลกระทบ ด้านนายแพทย์สุระชี้แจงถึงภาพรวมของการจัดสรรงบประมาณว่าในส่วนของการได้รับเงินกู้จำนวน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทที่กระทรวงสาธารณสุขได้รับมานั้นแบ่งเป็นสองก้อนคือก้อนแรกได้รับเงินแล้ว สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทเพิ่งจะได้รับการอนุมัติ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทเงินยังไม่มาแต่ในส่วน สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทงบประมาณมีการจัดสรรมาแล้วก็ได้มีการเบิกจ่ายไปในรายงานยังคงเหลือเงินอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทที่ยังเบิกจ่ายไม่แล้วเสร็จซึ่งในส่วนนี้มีงบประมาณที่เพิ่งได้รับการจัดสรรมาได้รับจัดสรรวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมากว่า ห้าพันเก้าร้อย ล้านบาทซึ่งจะเป็นค่าบำรุงห้องทันตกรรมปลอดเชื้อรวมถึงการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์จากต่างประเทศรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวต่อว่าขณะที่เดือนเมษายนที่ผ่านมาได้รับการจัดสรรค่าวัคซีนกับค่าทดลองวิจัยจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทเป็นค่าวัคซีน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทแต่ยังไม่ได้เบิกจ่ายอีกส่วนหนึ่งที่เบิกจ่ายแล้ว หกร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทนั้นเป็นค่าวิจัยและพัฒนาก็เบิกจ่ายแล้วในเดือนมีนาคมได้รับจัดสรรงบประมาณมาปลายเดือนและกลางเดือนเป็นเงิน สี่พันแปดร้อย ล้านบาทโดยเงินส่วนนี้ส่วนใหญ่เป็นค่าปรับปรุงห้องบางส่วนแบ่งซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เครื่องฉายรังสีสำหรับผู้ป่วยมะเร็งจัดหามาทั้งหมด เจ็ด เครื่องกระจายออกไปทั่วประเทศขอย้ำว่างบประมาณเพิ่งได้รับการจัดสรรอยู่ระหว่างการจัดซื้อจัดจ้างส่วนที่เบิกจ่ายแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาททั้งนี้ในส่วนของการอนุมัติงบประมาณนั้นเมื่อครม.อนุมัติแล้วก็เป็นขั้นตอนของสำนักงบประมาณและสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติโดยกระทรวงสาธารณสุขก็ขอขึ้นไปตามขั้นตอนนายแพทย์สุระกล่าว ด้านมาดามเดียโต้กลับภูมิใจไทย สาธารณสุข ยืนยันข้อมูลจากทางราชการ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย พร้อมตั้งคำถาม ภูมิใจไทยดึงรองปลัดแถลง ถูกการเมืองครอบงำหรือไม่ นางสาววทันยา วงษ์โอภาสี สสบัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ภายหลังนายศุภชัยใจสมุทร สสบัญชีรายชื่อ พรรคภูมิใจไทย นำนายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข แถลงตอบโต้ การอภิปรายแผนการทำงานที่ล่าช้า ของกระทรวงสาธารณสุข ระบุว่าเป็นเรื่องน่าเสียใจที่เมื่อวานนี้การอภิปรายในสภาของเดีย ประเด็นการใช้งบประมาณเงินกู้ด้านสาธารณสุข สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท ที่มีการใช้งบประมาณล่าช้า แต่กลับนำมาเร่งเบิกจ่ายในช่วงภายหลังจากวิกฤตการแพร่ระบาดบานปลายนั้น ไม่ได้รับคำชี้แจงข้อสงสัยจากรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขในฐานะผู้รับผิดชอบโดยตรง มีหน้าที่ที่ต้องชี้แจงต่อคำอภิปรายของสมาชิกรัฐสภา การที่รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขมาแถลงข่าวภายในพื้นที่รัฐสภา โดยมีสสศุภชัยใจสมุทรเป็นผู้รับรอง ทำให้ตั้งข้อสังเกตได้ว่าคำชี้แจงของรองปลัดกระทรวงนั้นปราศจากการครอบงำทางการเมืองหรือไม่ในส่วนของข้อมูลที่เดียนำมาอภิปรายนั้น ขอยืนยันความโปร่งใสได้ว่าเป็นข้อมูลที่นำมาจากหน่วยงานราชการที่สามารถตรวจสอบได้ และไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดจากข้อมูลในการอภิปรายดังกล่าว นอกจากทำหน้าที่ฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการตรวจสอบการทำงานฝ่ายบริหาร แฮชแท็ก ประชุมสภา ขณะที่เสี่ยหนูออกโรงเอง จวกกลับมาดามเดีย ข้อมูลตัดแปะไร้ความจริง สอนมวยต้องทำการบ้านมาก่อน ไม่ใช่เห็นไมค์แล้ววิ่งเข้าใส่ ย้ำ สัมพันธ์พรรคร่วมยังหวานแหวว เผยบิ๊กป้อมมิสคอลมาหา สงสัยคิดถึง ยันเดินหน้าโหวตผ่านเงินกู้ห้าแสนล้าน ที่รัฐสภา นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย กล่าวถึงกรณี นางสาววทันยา วงษ์โอภาสี สสบัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐ อภิปรายรายการใช้งบประมาณของกระทรวงสาธารณสุข ในระหว่างการพิจารณาพรก.กู้เงิน ห้าแสนล้านว่า เป็นข้อมูลตัดแปะไม่มีความจริง โดยรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข และผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติได้ออกมาชี้แจงแล้ว ดังนั้นใครอภิปรายจะต้องมีการทำการบ้านมาก่อน ไม่ใช่เห็นไมค์แล้ววิ่งเข้าใส่ เมื่อถามว่าเหมือนความขัดแย้งกับพรรคภูมิใจไทยจะยังไม่จบ เพราะมีการพุ่งเป้าไปที่กระทรวงสาธารณสุข นายอนุทินกล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขเราจบมาตลอด เมื่อมีคนไข้เข้ามาเราก็รักษาจนหาย เคส by เคส ไม่ต่อความยาวสาวความยืด เพราะไม่เกิดประโยชน์อะไรกับประชาชน ไม่มีอะไร ผู้ใหญ่เขาหวานแหววกันจะตาย เมื่อวานพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ โทรศัพท์มามิสคอล แล้วผมโทรกลับไป ท่านก็บอกว่าโทรผิด สงสัยคงคิดถึง นายอนุทินกล่าว ส่วนการกระทบกระทั่งกันระหว่างสสนั้น นายอนุทินกล่าวว่าเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนลิ้นกับฟัน เมื่อถามย้ำว่าตอนนี้สสดาวฤกษ์พ้นโทษแบนสามเดือน ส่วนตัวพอใจแล้วใช่หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าไม่เกี่ยวเป็นคนละพรรคกัน ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เมื่อถามย้ำอีกว่าไม่ได้ติดใจในกรณีนี้ใช่หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าไม่ใส่ใจมากกว่า เป็นเรื่องของผู้บริหารที่เขาจะไปดำเนินการเอง เมื่อถามถึงประเด็นปัญหาการอภิปรายพรกกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท สสภูมิใจไทยยังอภิปรายโจมตีรัฐบาล นายอนุทินกล่าวว่าเป็นการอภิปรายเพื่อวิพากษ์วิจารณ์อย่างสร้างสรรค์ อย่าว่าแต่สสภูมิใจไทย สสทุกพรรคไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาล ถ้าอภิปรายเกี่ยวกับการทำงานของกระทรวงสาธารณสุข สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ เป็นสาระ ตนพร้อมรับฟัง และพร้อมจะนำมาสานต่อ ซึ่งสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ เพราะทุกคนต้องหวังดีต่อบ้านเมือง ต่อให้ไม่หวังดีซึ่งกันและกัน เป็นรัฐบาลต้องโหวตผ่านพรกแน่นอน อภิปรายอย่างราชสีห์โหวตอย่างหนู ราชสีห์กับหนูอยู่มากว่า หนึ่งพัน ปี ไม่เช่นนั้นคงไม่อยู่ในนิทานอีสป เพราะมีความสำคัญทั้งคู่ ขาดกันไม่ได้ นายอนุทินกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ